สวัสดีขอรับท่านผู้ชมพบกับกระผมสปายแล้วขอรับ ก็อยู่ในช่วง Fire Birds Attack นะขอรับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก <laughs> ชุดใส่ประจำรายการ แต่ว่าไอ้ตรงสร้อยตรงนี้ ก็มันหายไปไหนไม่รู้ <laughs> ก็อยู่แถวนี้แหละหาไม่เจอ <laughs> ก็วันนี้จะมารีวิวลิปสติกสีดำนะขอรับ ก็ซื้อมาในราคาเพียง 20 บาทนะขอรับ ก็ไปซื้อมาจากร้านค้าแถวบ้านผมนะขอรับ แถวตลาดสีเพชรนะขอรับ ก็ตัวนี้ก็เป็นสีดำ <laughs> ลิปสีดำเขาขายในราคา 20 บาทเอง ก็ใครที่อยากได้นะขอรับ ก็ทิ้งที่อยู่ไว้ใต้ล่างนี้ได้เลยนะขอรับ ติดมือมาแล้ว <laughs> ทิ้งที่อยู่ไว้ใต้ล่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะส่งพัสดุไปให้นะขอรับ ราคาไม่แพงนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเหลือจำกัดมาก สีดำตอนนี้น่าจะมีแค่แท่งเดียวนะขอรับ ก็ผมไปดูมา มันก็จะมีสีชมพู สีน้ำตาล สีฟ้า สีขาว สีเงิน แล้วก็สีดำนะขอรับ ก็มีน่าจะมีประมาณนี้นะขอรับ ก็ไม่รู้เขามาขายอะไรกัน เหมือนรู้สึกว่าสีดำจะมีคนซื้อไปเยอะจังนะ เขาบอกว่าเนี่ยวิธีใช้ก็คือใช้ทาปากทาตาให้สวยงามนั่นเอง ก็นี่ครับ ซึ่งผมซื้อมาก็มาทำรอยสักตรงนี้นะครับ ก็กะว่าจะแต่งหน้าเป็นเจรานจากเรื่อง Fairy Tail นะครับ ก็แบบซื้อมาแบบไม่เคยทาปากเลยนะครับ ก็ซึ่งวันนี้ก็จะมาลองทาปากดู <laughs> มาลองทาปากดูแล้วกันนะ นี่เปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้ ยี่ห้อมันเป็นซาซิมินะขอรับ ยี่ห้อมันนะขอรับ ยี่ห้อซาซิมิ ผมอ่านตัวอังกฤษตรงนี้นะขอรับ เพราะว่าภาษาจีนอ่านไม่ออก <laughs> เป็นลิปนะขอรับ ก็เราจะมาทาปากกัน จะเป็นไงนั้น เราไปชมกันเลย <laughs> อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ก็ขออภัยนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมทาปากไม่เป็น คือผมไม่เคยแต่งหน้าเลยอ่ะเนี่ย ทาก็ประมาณนี้ มันติดจริงๆ ดำเลยอ่ะ <laughs> นี่คือไม่เคยทาปากนะ เอามาทาตาเฉยๆ ก็กะจะคอสเป็น Fairy Tail อะนะ <laughs> เป็นเจราน ก็ไม่เคยทาปาก เนี่ย ใครที่อยากได้นะครับ ก็ทิ้งที่อยู่ไว้ใต้นี้เลย เดี๋ยวผมจะส่งพัสดุไปให้ ราคาแค่ 20 บาทย้ำนะขอนะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ บ๊ายบายขอนะ บ๊ายบาย ไปล้างปากแล้ว